รู้กันหรือเปล่าคะ ปัจจุบันมีนวัตกรรมเพื่อสุขภาพดวงตาของเด็ก เลนส์แว่นตาชะลอการเพิ่มค่าสายตาสั้น ตอนนี้ปัญหาสายตาเกิดขึ้นได้ทุกวัย ไม่ได้เป็นแค่กับผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุเท่านั้น เพราะเด็กก็เป็นได้ด้วยนะ จากพันธุกรรม โรค หรือพฤติกรรมที่ใช้สายตามากเกินไปจนเกิดปัญหาสายตาสั้นได้นั่นเอง ซึ่งเลนส์ชะลอการเพิ่มค่าสายตาสั้น มีประโยชน์หลากหลายเลยนะ หนึ่ง ป้องกันและชะลอการเพิ่มขึ้นของค่าสายตาสั้น ได้สูงถึงโดยเฉลี่ย หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สอง แว่นเลนส์ชะลอการเพิ่มค่าสายตาเหมาะสำหรับเด็กที่อายุไม่เกิน สิบสาม ปี สาม ช่วยให้เด็กมองเห็นชัดเจนมากขึ้น สี่ ลดการเพ่งที่เป็นสาเหตุการเกิดสายตาสั้นจากพฤติกรรม คุณพ่อคุณแม่คนไหนที่กังวลว่าน้องๆหนูๆมีปัญหาเรื่องสายตา จนแก้ไขยากก็สามารถเข้ามาปรึกษาเรื่องสายตาเกี่ยวกับเลนส์ชะลอสายตาสั้นกับเราได้เลยนะ ราคาดีบริการด้วยใจห่วงใยสายตาคุณ ให้แว่นอินเตอร์กำแพงแสนดูแลคุณนะคะ